ดีค่ะ คุณครูมีเรื่องดีๆ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ การเยี่ยมบ้านการคอมเมนต์ก็ยังสำคัญอยู่เด้อค่ะทุกคนค่ะ การเยี่ยมบ้าน เวลาเราไปเยี่ยมบ้านเพิ่น เราอย่าลืมไปคอมเมนต์เพิ่นนำเด้อ เหตุผลทำไมถึงอยากไปคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าการที่เราไปคอมเมนต์ เพิ่นจะได้ตามกลับมาถูกบ้านค่ะ ถ้าเราไปถูกใจซื่อๆ เพิ่นกลับมาหาเราบ่ได้นะคะ เพิ่นก็สิบ่ได้ไปหานั่งไล่เบิ่งเนาะว่ามีไผถูกใจแหน่ค่ะ แต่ถ้าคอมเมนต์น่ะ เวลาเพิ่นมาตอบคอมเมนต์น่ะ เพิ่นจะเห็นคอมเมนต์เรา แล้วเพิ่นก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านเพิ่นนะคะ เพราะว่าคุณครูเองก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านอย่างนั้นทุกทีค่ะ ไปเยี่ยมบ้านตามที่เพิ่นมาคอมเมนต์ไว้ คุณครูก็จะกลับไปฮอดบ้านเพิ่น ไปเบิ่งคลิปให้เพิ่น แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นนะ แล้วที่นี่นะคะ การตอบคอมเมนต์ที่นี่ค่ะ การตอบคอมเมนต์ เวลาเพิ่นมาคอมเมนต์บ้านเฮาเนาะ เพิ่นมาเยี่ยมบ้านเฮา เพิ่นก็สิมาคอมเมนต์ไว้แม่นบ่คะ เรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ ให้มันตรงกับเรื่องแม่นบ่คะ เฮาน่ะค่ะ ก็ไปตอบเพิ่นนะคะ เฮาก็ไปตอบกลับเพิ่น เพราะว่าหยังรู้บ่คะ เพราะว่าประสบการณ์จากคุณครูเองนะคะ ก็คือพอเพิ่นมาคอมเมนต์เฮาไว้แล้ว ตอนแรกเพิ่นมาเพิ่นอาจสิบ่เห็นโฆษณาขึ้นให้ในคลิปเฮาแม่นบ่ แต่ว่าเวลาเฮาไปตอบกลับคอมเมนต์เพิ่น เพิ่นกลับมาถูกใจ กลับมาหยังในคอมเมนต์นั้น เพิ่นจั่งสิเห็นโฆษณาเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแหน่ค่ะ ให้เฮ็ดคือคุณครูบอกนี่ล่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่ามือใหม่เนาะที่ยังแบบบ่เข้าใจในการที่ว่าต้องไปเยี่ยมบ้านยังไงนะคะ คุณครูที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกมื้อ แล้วก็ยอดรายได้เพิ่มขึ้นทุกมื้อ ก็เพราะว่าคุณครูเฮ็ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยอดวิวในช่วงนั้นที่คุณครูเก็บยอดวิวยอดนาที ก็เฮ็ดในแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกคนนำค่ะ เรื่องนี้สำคัญนะคะ เรายังจำเป็นต้องตอบคอมเมนต์อยู่นะคะ หรือว่าไปคอมเมนต์บ้านเพิ่นอยู่ ไปเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วบางคนเพิ่นบอกว่าบ่มีเวลามาคอมเมนต์จั่งซี้นะคะ มันจะทำให้การมองเห็นของเรามันแคบลงเนาะค่ะเนาะ การที่เราไปปฏิสัมพันธ์ให้เยอะที่สุดนี่ การมองเห็นเราก็สิกว้างขึ้น กว้างขึ้น คลิปเราก็จะโดนส่งไปเรื่อยๆ นะคะ คลิปเก่าๆ คุณครูก็ยังทำรายได้ได้อยู่นะคะ คุณครูบ่ได้ว่าได้รายได้อะไรเยอะแยะ แต่ว่าเราเฮ็ดแล้วเราก็ต้องมีความหวังแม่นบ่คะ เดี๋ยวมื้อหนึ่งมันก็ถึงแม่นบ่ ก็เอามาบอกต่อค่ะ มาบอกต่อนะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนด้วยค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ลืมเว้าไปเนาะ การที่เราไปคอมเมนต์ไว้แล้ว การที่เราไปคอมเมนต์ ทุกคนเจอปัญหาเรื่องคอมเมนต์รัวๆ การคอมเมนต์รัวๆ ก็คือการคอมเมนต์ คอมเมนต์ต่อเนื่องได้เลยค่ะ แรกๆ คุณครูเองก็เป็นเหมือนกันนะคะ คุณครูก็คิดว่าการคอมเมนต์ติดต่อกันจะเฮ็ดให้การนั้นถูกบล็อกนะคะ พอทีนี้คุณครูก็เลยเปลี่ยนวิธีการคอมเมนต์ใหม่ โดยการที่ว่าตอบคอมเมนต์น่ะค่ะ การตอบคอมเมนต์ของเราน่ะค่ะ คุณครูจะไม่ใช้คำเดิม เช่น คำว่าคุณครูเข้าไปว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนโน้น สวัสดีคนนี้นะคะ คนใดที่คุณครูเพิ่นเป็นคนที่มาติดตามคุณครูประจำ คุณครูสิใช้แทนชื่อเพิ่นเนาะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ก็ใส่ชื่อคุณจ๋า สวัสดีคุณยาย จั่งซี้แหมค่ะ ใส่ชื่อไป เปลี่ยนชื่อไป อย่าใช้คำว่าสวัสดี สวัสดี สวัสดี ไม่ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะค่ะ โดนบล็อกแน่นอนค่ะ เซสชันเบิดอายุแน่นอนนะคะ ฝากด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ เอาเรื่องดีๆมาฝากแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ